ภัยรายวันสุคนธ์ ชัยอารีย์ หมูเด้งสัตว์ผู้น่ารักกว่านักการเมือง ประเทศไทยเปรียบเสมือนข้างขึ้นข้างแรม ประเดี๋ยวเดือนดับมืดสนิทในเดือนข้างแรม พอถึงข้างขึ้นท้องฟ้าพ้นเงามืด มีแสงสว่างส่องแทนแสงเทียน ช่วงที่เราต่างตกใจในความรุนแรงจากธรรมชาติ เกินกว่ามนุษย์หลบเลี่ยงได้ พวกเราที่ยังไม่ถึงจุดนั้น ต่างหยิบยื่นใจเมตตาถึงกัน ส่งมือช่วยฉุดให้รอดตาย เหมือนเกิดใหม่เพื่อเดินหน้า สู้ต่อไป สู้ต่อไปเถอะพี่น้อง ตราบใดยังมีข้างขึ้นข้างแรมที่ธรรมชาติจัดให้ ขอแต่ทุกคนสู้ชีวิตบนเส้นทางที่ต้องอดทนด้วยตนเองสูงขึ้น เรายังมีโชคอื่นรอช่วยอยู่ โดยไม่ต้องรอรัฐบาลรูรั่ว เอาเงินเรามาแจกเรา หมูเด้งเกิดมาร่วมทุกข์ในยามที่ประเทศไทยตกต่ำ เอาเณรขึ้นเป็นเจ้าอาวาส ความนิยมชื่นชมในความน่ารักน่าชังของหมูเด้งดังตั้งแต่แรกเกิด ประเทศไทยเสน่ห์แรงสุดแค่ลูกฮิปโป เพียงลำพังเกิดมาในความดูแลของสวนสัตว์เขาเขียว อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ดังไปทั้งโลกไม่หยุดสื่อทุกช่องหน้าจอและโลกออนไลน์นำเสนอข่าวความขี้เล่นอ้วนท้วนสมบูรณ์ คือแรงดึงดูดที่ถูกส่งต่อๆกันไปยังชาวโลก เขามองเห็นสัตว์โลกที่น่ารักมีอยู่ในประเทศไทย หมายถึงแผ่นดินเกิดของคนไทยทุกคน ชาวโลกเขามองตาม อยากเดินทางมาพบหมูเด้ง แม้แผ่นดินนี้คนไทยตกระกำลำบาก เพราะภัยธรรมชาติที่รุกรานเราไม่เลือกฤดู ข้างขึ้นข้างแรม ไม่ได้มองไปถึงการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินของคนไทย ที่มีนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งพลังอำนาจนักการเมืองนายทุน มาร่วมคิดปล้นเงินแผ่นดิน แจกคนจน สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580